อาจารย์จริงไหมว่าก่อนมีประจำเดือนห้ามกินช็อกโกแลตหรืออะไรที่มันสิวขึ้นนะคะ
อ๋อ จริงๆมันเขาจะเรียกว่าอะไรคะแค่เป็นข้อเสนอแนะให้งดมากกว่าพวกที่มีโซเดียมสูงๆนะคะในอาจจะเป็นพวกขนมปังกรอบหรืออะไรที่มันเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้หรือว่าช็อกโกแลตที่มันหวานจัดพวกนี้เขาก็จะแนะนำให้งดมันจะยิ่งส่งเสริมให้เราเกิดอาการปวดประจำเดือนได้
อ๋อ อืม
แต่ว่าโดยทั่วไปก่อนที่มีประจำเดือนเขาจะมีกลุ่มอาการที่เรียกว่า premenstrual syndrome นะคะ
PMS ใช่ไหม
ใช่ๆพวกนี้ถ้าเราสังเกตตัวเองนะคะมันจะมีทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจเลยด้านร่างกายเนี่ยค่ะอยากกินของหวานใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกตัวเราจะแบบ
อืม บวมบวม
ฟูๆบวมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฟูฟูดูน่ารักมากเลย
<laughs> ประมาณนี้นะคะหรือว่าบางคนก็มีอาการปวดศีรษะท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะแล้ว
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะเป็นอาถ่ายไปปลอยเหมือนกันค่ะอาจารย์
ใช่ๆหรือถ้าด้านจิตใจก็จะรู้สึกเศร้าหรือว่าบางทีแบบหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยปกติแบบเพื่อนคนนี้เราก็ถูกใจไปไหนไปด้วยนะคะแต่ว่าเกิดพูดอะไรผิดหูขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็จะปี๊ดง่ายๆอะไรเงี้ยอันนี้เรียก
อ่า อ่า
PMS แล้วถ้ามากนะคะเป็นมากๆบางคนนะถึงขนาดต้องไปพบแพทย์นะคะ
อืม
พวกนี้ค่ะ
คุณแม่หลายคนจะบอกค่ะบอกว่าช่วงนั้นจะรู้สึกลูกดื้อกว่าปกติ
แปรปรวน อ๋อ
<laughs> จริงๆลูกเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
<laughs> ก็ดื้ออยู่แล้ว <laughs>
ใครเป็นบ้างนะคะกดหนึ่งมาให้หน่อยว่าช่วงก่อนมีประจำเดือนจะรู้สึกว่าลูกดื้อกว่าปกตินะ
เออ เออ
<laughs> ลูกบอกฉันไม่ได้ทำอะไรเลย หลายคนเป็นนะจ๊ะซึ่งจริงๆเนี่ยแต่ก่อนแอมเคยเป็นหมดเลยค่ะ checklist ใดๆแต่ตอนนี้คือดีขึ้นหลังจากที่กินฮอร์โมนปรับค่ะอาจารย์ก็เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการหาหมอไม่ต้องกลัวการตรวจภายในเนาะจริงๆก็คือหรือว่าบางคนแค่ปรึกษาไม่ต้องตรวจภายในเลยก็คือแค่
อืม เนี่ยแหละค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม
take ฮอร์โมนก็ดีขึ้นได้แต่ว่า
มันจะทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น
มากเลยค่ะอาจารย์น้ำตาจะไหล
<chuckles> มากเลยใช่ไหมคะเออได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ